ส่วนคอลัมน์หมายเลข เจ็ด วันนี้นะคะ เกี่ยวกับอบตราชาเทวะอีกแล้ว แต่ว่าเป็นกรณีไหนก็ไม่ทราบเพราะว่าเยอะแยะไปหมด สอบถามจากคุณสมโภชน์
อืม
โตรักษาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่จะไปถึงในเรื่องของอบตราชาเทวะนะครับ มาดูในเรื่องของพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ปัจจุบันได้ดีครับ วันนี้ความว่า พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร การใดที่เป็นความทุกข์เดือดร้อนของประชาชน ทุกคนทุกฝ่ายจึงต้องถือเป็นหน้าที่ที่จะต้องร่วมมือกัน ปฏิบัติแก้ไขให้เต็มกำลัง พระราชดำรัสในการเสด็จออกมหาสมาคม ในงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท วันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ความทุกข์เดือดร้อนของประชาชนนะครับ เป็นหน้าที่ของทุกคนทุกฝ่ายจะต้องร่วมมือกัน ขจัดปัดเป่าความเดือดร้อนของประชาชนนี่ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญของคนไทยทั้งแผ่นดินนะครับ
ค่ะ
มาถึงคอลัมน์หมายเจ็ดครับ สัปดาห์ที่แล้วถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะครับ ก็จะพบว่าปปช.มีมติชี้มูลความผิดนายทรงชัยนกขมิ้น นายกอบตราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของเสาไฟฟ้ากินรีหรือเปล่าคำตอบไม่ใช่ครับ
อืม ครับ
เป็นการจัดซื้อรถดับเพลิงนะครับ การจัดซื้อรถดับเพลิงของนายธงชัยนกขมิ้นเนี่ยนะครับ ปปช.เขาบอกว่าเป็นการจัดซื้อรถดับเพลิงกู้ภัยแบบกระเช้าบันไดด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์หนึ่งคัน ราคากลางนะครับ ผมย้ำนะครับ ราคากลาง สามสิบสามล้านเก้าแสนสองหมื่นบาท จัดซื้อในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ทว่า จัดซื้อจริง สามสิบเก้า ล้านกว่าบาท เกือบ สี่สิบ ล้านนะครับ มันมีข้อสังเกตอย่างนี้นะครับ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าการชี้มูลความผิดของปปช.ยังไม่ถือว่านายทรงชัยนกขมิ้นมีความผิดนะครับ เป็นเพียงขบวนการเริ่มต้นในการติดตามตรวจสอบ มันมีข้อสังเกตอย่างนี้ครับคุณผู้ชม การจัดซื้อด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยังไม่ใช่เป็นระบบในเรื่องของ เขาเรียกว่าการประมูลเนี่ยมีผู้ซื้อซองประมูล แปด รายด้วยกัน แต่พอมายื่นจริงเนี่ยห้าราย
ค่ะ
แต่ เหลืออยู่ สาม รายที่มีคุณสมบัติ ตรวจสอบไปตรวจสอบมาบางราย ยื่นเอกสารปลอม
อืม
ในสามรายที่มีสิทธิ์เข้าร่วมประมูล ยื่นเอกสารปลอม คำตอบพอเขาไปติดตามตรวจสอบ คุณสมบัติที่อบตราชาเทวะเนี่ยกำหนดไว้ สุดท้ายกลายเป็นเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนบางราย แล้วเอกชนรายนี้นะครับก็คือบริษัทโชคสมบูรณ์อิควิปเมนต์ต้องยอมรับครับว่าอยู่ที่พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีทำมาหากินเกี่ยวกับในเรื่องของการผลิต รถดับเพลิง
ค่ะ
แล้วก็ตู้ดับเพลิงอุ่นใจที่อบตราชาเทวะจัดซื้อไป
อ๋อ ค่ะ
เราเคยไปติดตามตรวจสอบที่บริษัทนี้นะครับก็ให้ความเป็นธรรมกับเอกชนเขาเพียงแต่ว่าคุณสมบัติที่อบตราชาเทวะกำหนดไว้เนี่ยปปช.เขาบอกว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชน ในเรื่องของราคากลางเองคุณสมบัติเองแต่สิ่งสำคัญเนี่ย ก่อนที่จะมีการ ตรวจสอบตรวจรับมันจะต้องมีการทดสอบประสิทธิภาพแต่ไม่มีการทดสอบประสิทธิภาพครับ คอลัมน์หมายเลขเจ็ดเคยลงพื้นที่ไป ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด เราเคยไปติดตามตรวจสอบโครงการนี้หลายๆโครงการแล้วก็ไปเจอรถดับเพลิงเนี่ยจอดไว้อยู่ด้วยนะครับคุณผู้ชมแต่ทว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับทางอบตราชาเทวะต้องยอมรับนะครับว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งนี้ มีงบประมาณได้งบประมาณค่อนข้างเยอะจากการจัดเก็บภาษี ภาษีท้องถิ่นภาษีโรงเรือนแม้กระทั่งพื้นที่ของสนามบินสุวรรณภูมิก็อยู่ในพื้นที่การดูแลรับผิดชอบของอบตราชาเทวะจึงมีงบประมาณเนี่ยค่อนข้างมากในการดำเนินโครงการหลายๆโครงการ หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมหลายๆโครงการเนี่ยใช้จ่ายงบประมาณแบบฟุ่มเฟือย ไม่คุ้มค่าขาดความโปร่งใสบ้าง ตามขั้นตอนแล้วเนี่ยนายธงชัยก็ยืนยันนะครับว่าขออภัยครับนายทรงชัยยืนยันว่า ไม่ขอชี้แจงใดๆเรื่องนี้จะขอชี้แจงในในชั้นศาลเพราะว่าตามขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยปปช.จะต้องส่งเรื่องนี้ให้กับทางอัยการสูงสุดว่าเห็นด้วยกับที่ปปช.ชี้มูลไหม
ค่ะ
ถ้าเห็นด้วยก็ส่งศาลคดีทุจริต ถ้าศาลประทับรับฟ้องเมื่อไหร่ สิ่งที่จะตามมาคืออะไรไหมครับนายนายทรงชัยเนี่ยจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่อันนั้นเป็นเรื่องของคดีอาญาคำถามคดีทางวินัย สามารถมีบทลงโทษได้ไหมผู้บังคับบัญชาสูงสุดของ ฝ่ายปกครองในพื้นที่นั่นก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดถ้าหากเว้นว่ากรณีของการทำหน้าที่ของนาย ทรงชัยเนี่ยปฏิบัติหน้าที่แล้วทำให้ราชการเสียหายท่านมีสิทธิ์ที่จะให้พ้น
ค่ะ
จากตำแหน่งได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายขั้นตอนทุกอย่างเนี่ยฟ้ามีตา ใครทำอะไรย่อมได้รับผลนั้นขณะนี้ยังไม่ถือนะครับผมย้ำนะครับยังไม่ถือว่านายทรงชัยมีความผิดเป็นเพียงการชี้มูลความผิดของปปช.เท่านั้น
ครับ อืม
สิ่งสำคัญครับคุณผู้ชมอยากให้ช่วยกันติดตามตรวจสอบเงินทุกบาททุกสตางค์เพราะว่าการใช้จ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะผมพูดเลย รถดับเพลิงผมเคยไปติดตามตรวจสอบมาหลายโครงการ ก็จะพบว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าเอารถซึ่งเป็นมือสองเนี่ยจากเกาหลีใต้ แล้วก็เอามาเขาเรียกว่าอะไร มาบิ้ว
ค่ะ
แล้วก็เอามาผสมรวมกัน <coughs> ขออภัยครับ
อืม ครับ
ไม่ใช่เป็นรถใหม่ เป็นรถ
อืม
อืม
เก่า
เป็นของเก่าเออ
อืม บางคนเขาบอกว่าเหมือน
ราชการเนี่ยต้องการซื้อรถใหม่ไม่ใช่ต้องการซื้อรถเก่านะครับ
เออเหมือนย้อมแมวมาขาย
เออ
ย้อมแมวแบกทุ่ง
อ๋อ
เออเอามาตบตาเขาแต่ราคาเนี่ยโอ้โหแพงลิบเลยนะคะ
สจีผม
เออ
ทีนี้เรื่องนี้เหมือนที่คุณสมโพธบอกไปนะคะว่ายังไม่ได้ข้อสรุปเพิ่งจะ
อืม ครับ
ค่ะ
มีการชี้มูลความผิดนะคะแต่ว่าเราก็ต้องจับตามองเพราะหลายคนเลยบอกว่าโอ้แค่ชี้มูลความผิดแบบนี้
อืม
อืม
มันก็อยากจะรู้แล้วว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วมันจะจบยังไงมันใช้เวลานานไหมคะในการที่จะ
คือในขั้นตอนเนี่ยเขาสืบราคามาว่าราคาจริงๆไม่เกินสิบล้านแต่
ดำเนินการ
ครับ
ซื้อเกือบสี่สิบล้านบาทคำถาม
นี่ไง
ใช้เวลานานไหมครับคำตอบไม่นานครับคดีนี้เพราะว่าประชาชนให้ความสนใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยกรณีของนายทรงชัยนกขมิ้นเนี่ย
อืม
ค่ะ
มีอีกหลายกรณีที่ติดตามตรวจสอบแล้วผมบอกเลยทุกืเรื่องทุกราวเนี่ยเพราะว่านายทรงชัยก่อนหน้านั้น
อ ม
ต้องยอมรับนะครับว่าคสช.เคยแขวนไว้ ให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่แล้วได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ในปีสองพันห้าร้อย
ครับ
โอ
ห้าสิบแปด
อ
ครับ
้
อื
ื
ม
ม
แสดงว่า
ตามกันยาวๆครับเรื่องนี้แต่ว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับแต่
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดครับประชาชนมีข้อมูลเกี่ยวเรื่องของการทุจริตหรือความไม่ชอบเกี่ยวกับการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินส่งมาครับที่คอลัมน์เจ็ดเราขออาสาเป็นสื่อกลางในการตีแผ่ข้อเท็จจริงด้วยความเป็นธรรมในทุกแง่มุมครับ
อืมอันนี้เราไม่
ครับ
ค่ะ
ได้กล่าวหาเขานะ
ครับ ถูกต้อง
อา
ปปชชี้มูลความผิดเขานะ
ค่ะ
ใช่อืมครับ
เออระบบไทยก็เป็นการกล่าวหาก็ต้องดูแหละว่าสุดท้ายคุณทำจริงหรือเปล่า
ครับ ครับผม
ครับ